สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มถูกใจติดตามในเพจของ Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ
ในตัวลิงก์ของ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซตโซเชียลมีเดียเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ
เว็บไซต์ kmm-th จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนเลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้เลือกเป็นบริการของถูกใจติดตามเพจนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างกันเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวถูกใจติดตามเพจตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็น 6180 ตรงนี้นะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ ก็จะเป็นความเร็วและตัวรับประกันนะคะ ก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ ในลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการค่ะนำมาวางกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดถูกใจและติดตามเป็นสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่กันไป 100 นะคะ ในราคา 19 บาทกดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์ปริมาณและราคานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทุกๆออเดอร์ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปเลย ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนด้านตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถทำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะรอดำเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอดถูกใจติดตามของเพจ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถกดจากลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความน่าเชื่อถือนะคะ ของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การเพิ่มตัวตนนะคะ การเปิดการมองเห็นให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th กันนะคะ